Yako หญิงสาวผู้เงียบขรึมและขี้อายที่ทำงานในสำนักงานนักสืบเล็กๆ โดยหัวหน้าของเธอ Tounome เป็นสุภาพบุรุษผู้ใจดีและเนียบทุกกระเบียดนิ้วแต่เขามีพรสวรรค์พิเศษสามารถล่องหนได้
ヤコさん、この後ご飯一緒にどうでしょ
もしかして気になるやつでもいるのかい？
ความสามารถนี้เหมาะกับงานนักสืบมากทว่า
恋愛相談だ。
Tounome กลับพบว่ามันไม่ได้
私に任せな。
おいシャラシ、お前割とマイペースで自己中だ。
ผลกับ Yako ผู้ซึ่งตาบอดและสามารถสัมผัสได้เสมอว่าเขาอยู่ไหนด้วยเหตุนี้
あまりヤコを振り回すなよ。
Tounome จึงรู้สึกสนใจในตัวเธอเป็นพิเศษ
ヤコさん、ところで、
จนกลายเป็นเรื่องราวความรักในที่ทำงานที่แปลกใหม่และชวนฮา
僕とお付き合いしてくれませんか？
เรื่องราวสุดน่ารัก The Invisible Man and His Soon-to-Be Wife อนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะบอกเล่าเรื่องราว ชวนอบอุ่นหัวใจของนักสืบหนุ่มล่องหนกับสาวตาบอดที่สัมผัสถึงการมีอยู่ของเขาได้ล่าสุด
そういえば、二人きりの時以外は下の名前で呼び合います。
ได้มีการปล่อย PV ตัวใหม่ ออกมาให้แฟนๆได้รับชม
ちょっと今頼んでいいですか？
โดยตัวอนิเมะมีกำหนดการฉายเดือนมกราคม
ヤコさん。
2026
付き合ってるの丸分かりだから好きに呼び合えよ。
お互い気使うし、疲れるだけだよ。
今、静香さんが可愛いからキスしたいなって思ったんです。
私はもっと。
静香さん。